ยามเช้าที่อมก๋อยนะครับ ผมพักที่อมก๋อยรีสอร์ท รีสอร์ทชื่อดังของอำเภออมก๋อยนะครับ อยู่ริมน้ำแม่ตื่นนะครับ ห่างจากตัวอมก๋อยประมาณ2 กิโล ยามเช้าอากาศสดชื่นครับที่อมก๋อย ราคาที่พักก็ไม่แพงนะครับ มี 400 บาทกับ 600 บาทนะครับ บรรยากาศดีครับ ที่อมก๋อยนี่หน้าหนาวนี่ต่ำ10 องศานะครับ เพราะมันอยู่สูงนะครับ ภายในตัวรีสอร์ทนะครับ ร่มรื่นครับ โซนนี้จะคืนละ 400 บาทเองนะครับ ห้องสะอาด ถ้าติดน้ำก็คืนละ 600 บาทนะครับ ข้างล่างโน้นนะครับ มีร้านอาหารข้างในด้วยนะครับ ที่นี่คืออมก๋อยรีสอร์ทนะครับ เป็นรีสอร์ทชื่อดังของอำเภออมก๋อยนะครับ อยู่ ริมน้ำนะครับ ต้นไม้เยอะครับ อันนี้ ขัวไม้ไผ่ น้ำ น่าจะแม่ตื่นนะเรียก ไหลลงไปโน่นนะฮะ ลงไปข้างล่างนะฮะ มีสองฝั่งนะครับ นะ ร่มรื่นครับ ตรงนี้เป็นโซนของร้านอาหาร